สวัสดีค่ะวันนี้ช่องนะคะเกมซากุระ School Simulator ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ เห็ดอ้วนนั่นเองค่ะเห็ด ก็เป็นเห็ดอ้วนยักษ์นั่นเองค่ะทีนั้นไปดูกันเลย ซึ่งนินจา VS กับเห็ดอ้วนยักษ์มันจะเป็นยังไง มันไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคนมาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ นี่สองร้อยเท่าไหร่นะ สองร้อยสามสิบเก้า จริงเหรอ สองร้อยสามสิบเก้าของแท้ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกตัวหนึ่งไหม เอาไหมล่ะอ่ะเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ เดี๋ยวเราเพิ่มให้ เออเพิ่มให้ double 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 เอาไปเยอะเลย โอเค เฮ้ยเราก็ต้องเริ่มเลยนะทุกคนถ้าไม่เริ่มเดี๋ยวเดี๋ยวก็จบสิอ่า เฮ้ยบนหลังคาก็มี ชอบ เฮ้ย ห้ามใช้ jetpack ลืมไปเลย อ่า ยา เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยที่ใช้แพ็ก อย่า เฮ้ยจัดการให้หมด บ้านบอยต้องเคลียร์ แต่บ้านบอยมันต้องเคลียร์ อืมเฮ้ยไม่โดนอดเลย มาสิ เออมากเลยนะ โอ้โหโดนเองด้วย แถวนี้ก็น่าจะแบบว่าใกล้จะเคลียร์แล้ว ฮึบ ฮึบ ตรงนี้ด้วย เฮ้ยหมาหนีหมาไปหาตำรวจ ว้ายขึ้นมาได้ไงโอ้มันไม่ได้ขึ้นมา มันต้องเคลียร์นะครับพี่น้องมันต้องเคลียร์ เออขึ้นไปวันนี้ จัดการดาวิกาโซนจ้า ป้าไปเลยอู้ไม่โดนเลย เฮ้ย เฮ้ย หยอ เฮ้ยโอ้โหหวานต่อหน้าต่อตาเราเลยช้าช้า ไปเกาะกลุ่มอะไรตรงนั้นน่าโดนเลยนะ อุ้ย เดี๋ยว ตรงนั้นต้องเคลียร์น้องคน ไม่โดนตัวนั้นเอายากเลย มาลงมาแล้วโอ้โห จัดการตรงนั้นเลยโอ้ my god เดียวจบว่ะ เพราะว่าไม่น่าไปกองอยู่ตรงนั้นเลยเนาะ ตอนนี้เหลือหกสิบเก้า จากสองร้อยที่กองอยู่ตรงนี้เหลือหกสิบเก้าว้าว อือ ที่จริงตอนนั้นน่ะมีเท่าไหร่นะ สองร้อยสี่สิบแปด ไหนตัวที่สองร้อยสี่สิบแปด เยอะอยู่เด้ เยอะอยู่เด้ เฮ้ยไปทำอะไรตรงนั้นอะ ตรงนั้นด้วย เออไปทำอะไร มาเลยนะ อ้า ฮึบ ยา โอ้ yes อ่ะ โย เออ เอ๊ะโอ้โห รวดเร็วทันใจ ฮึบ ฮึบ อืมเฮ้ยตรงนั้นก็มี เอ๊ะ เออ ยอด เออแค่ตัวเดียวใช่ไหม เหลือสี่สิบหก อืมโอ้ หวานเจี๊ยบสเกิร์ฟ ไปกองอยู่ตรงนั้นทำไมฮะ ถามจริงเธอไปกองอยู่ตรงนั้นทำไม ตอนนี้สามสิบเอ็ดละ เฮ้ เออ ยา อ่า อืด ชัด จิต ตก เต็ก เอ้ชัวยาก อืมเหลืออีกสิบเอ็ดตัวอ๋ออยู่นี่ไงยา ให้ดูตัวอู้ ตรงนั้นไปกองทำไมอะครับ ไม่โกงตั้งแต่แรกก็ไม่เป็นอย่างนี้อะ อยู่ไหนเนาะอยู่นี่หรอ เราจะตัวแล้วจะตัวแล้วจะตัวแล้ว เราก็อย่าไปอยู่ใกล้มัน แป๊บนึงคน โอเคนะคนตอนนี้เราก็มาแล้วนะมาแล้วโอ้ ทุกคนตอนนั้นน่ะเราจะเราจะหยุดเราจะหยุดคลิปแต่มันไม่เถอะกดปิดคลิปชื่อเลย ช้า เหลือสิบเอ็ดตัวแล้วมันอยู่ไหนเราจะไม่ดูเราจะหา อืมอุ้ยตรงนั้นสองตัวโอ้ยสามตัว อยู่ข้างหลังก็ไม่บอกเนาะ ปล่อยให้ข้าไปอยู่คนเดียว เฮ้ย จะหนีข้าไปไหนก็ไม่รอดหรอก เฮ้ย ไม่เป็นไร จ้า <coughs> ตรงนี้มีเปล่าถ้ามีจะได้จัดการทีเดียว ไปมุ่งมามุ่งหน้าไปที่โรงเรียนกัน อาจจะอยู่ที่โรงเรียนตอนนี้เหลือหกตัว เฮ้ยรถเข้าไปข้างในเลยอ่ะ อืมอยู่แถวห้องไหนอ่ะเฮ้ยตรงนั้นไง ไปทำไมตรงนั้นน่ะอย่าไปแอบดี กลัวค่อยละขนาดนั้น เหลือห้า ตอนนี้ฉันต้องรีบหา <coughs> ชุบ อยู่ที่สูงสูงเราจะเห็นทุกอย่างทุกสิ่ง อืม อีกตัวหนึ่งอยู่แถวไหนอ่ะอืม เฮ้ยเลือดก็เหลือน้อยอุ้ย ไปใช้สักอัน เฮ้ยน้อง เอออืม ไปแอบอยู่ที่ไหนกันเนาะเฮ้ยหรือว่าอยู่ในสวนสัตว์น้ำ เราจะดูที่ในโรงเรียนให้ทั่วเลย ข้างหลังไม่มี เราอันนี้คือถ้าเราเกิดคือเราแพ้เห็ดเลยนะ ไม่มีเคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ ตรงนี้เคลียร์ ข้างในนี้ล่ะ เคลียร์ <coughs> ในสระน้ำล่ะ อืม เคลียร์ เคลียร์ ในสวนสัตว์น้ำไม่มีสวนสัตว์น้ำเคลียร์หมดแล้ว แต่เราต้องมันย้ำดูนะทุกคน เหลือห้าตัว เราดูจากตรงนี้ทุกคนเดี๋ยวเราอันนี้ให้ดู มันสามนาทีเพราะว่าเราอันนั้น อืมอะไรไม่รู้ แปลง นี่ตรงนี้เลยเราตรงนี้เลย มันจะบอกว่าความโกรธคือยังไงชลึบลองไปหาดูซิมันจะหาเจอไหมเนี่ยวันนี้ มันจะหาเจอไหมวิ่งเข้าไปแต่เราจะดูในโรงเรียน อุ้ยตกใจ ข้างในนี้อืมไม่มีอะไรเลย อืมก็เรียนอยู่ ตรงแถวๆนี้อ่ะอืมห้องน้ำล่ะอืมเคลียร์ในห้องน้ำนี้เคลียร์ห้องน้ำอะไรห้องน้ำชายเคลียร์ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิงเคลียร์ห้องพระครูอุ้ยมันจะหาเจอไหมอ่ะเออมันอยู่แถวแถวหมู่บ้านมาที่โรงเรียนทำไมฮะถามจริงเหอะอืมมันเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วกว่าจะเจอเนาะโอเคไหนๆก็จะตุยแล้วก็ตุยไปเถอะเหลือสี่ตัวอืมซึ่งตอนนี้เราอุ้ยอยู่ตรงนี้ชอ <coughs> เห็นปลาหมึกไหมไม่ใช่เห็นเห็ดไหมเห็นอ้วนยักษ์อะอยู่แถวๆละแวกนี้แหละอืมอยู่แถวๆไหนอะเฮ้ยตรงนั้นเราเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเราเจอแล้วทุกคนเราเจอแล้วกว่าจะเจอเห็ดอ้วนยักษ์มานี่เลยมาให้ข้าจัดการโอเคอยู่แถวๆสนามเด็กเล่นปะฉันว่าใช่เฮ้ยตรงนั้นยังไม่เคลียร์เลยเอ้ยตอนนั้นไม่ดูเลยถ้ายังไม่เคลียร์ก็คือมีนะตอนนี้เหลือสองตัวอืมไปถามคนในนี้ดีกว่าไม่เห็นหมึกอ้วนยักษ์ไหมคะพี่ไม่รู้ค่ะอืมไม่มั่นใจด้วยนะเออตรงนี้ไม่มี แถวๆนี้มันน่าจะไม่มา อืม สงสัยกลัวเราก็เลยหนีไปสองตัวนี้แอบแอบแบบว่า แอบเก่งมากเลยอ่ะพูดจริงนะเฮ้ยตรงร้านเสริมสวยค่ะ แม่มา จะไม่มีอ่ะ อืม ถ้ามีก็อพยพกันหมดแล้ว อือ เฮ้ย อือ หุยดูแผนที่เลย วัด อีกตัวหนึ่งไปที่ไหน อีกตัวหนึ่งไปที่ทะเลอีกตัวหนึ่งไปมันอยู่แถวหมู่บ้านอ่ะ เฮ้ย มันจะเป็นอะไรขนาดนั้นจะหนีเราไปไหนล่ะ อุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเห็นหัวมันแล้ว กลัวอะไรนะหนา เออ ต่อไปก็มุ่งหน้าไปที่ทะเล อุ้ย มันอยู่ตรง เออเฮ้ยตรงนั้นไง เช้า ไปดูน่ะ อย่า ไปอะไรกันขนาดนั้นนะ อ่า มาให้จัดการเลย โอเคปิดคลิปกันสำหรับวันนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายหนึ่งร้อยกดแชร์ครั้งนะคะบ๊ายบาย